สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาติดตามแปลงไร่มันสำปะหลังของเรานะครับ แปลงนี้ก็อายุได้ครบห้าเดือนแล้วนะครับ แปลงนี้จะปลูกช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ต้นไม่ค่อยสูงนะครับ ปีนี้ติดแล้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆรับชมไปเรื่อยๆนะครับ แปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ ถึงหมู่บ้านเลยนะครับ ยาวถึงนู่นนะครับ ปีนี้ค่อนข้างแล้งนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกตอนไหนเราจะทำการเอาปุ๋ยมาฉีดนะครับ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ เราจะให้ปุ๋ยทางใบแทนนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูโดยรอบนะครับ แปลงมันสำปะหลังอายุห้าเดือนนะครับ แปลงนี้ใช้พันธุ์ระยองแปดเก้านะครับ มีพี่น้องถามมานะครับ ว่าเมื่อไหร่จะขุดให้ดูหัวว่าหัวเกิด เยอะไหม หัวออกขนาดไหนแล้ว เดี๋ยว ไว้ตอนที่ฝนตกก่อนนะครับ ให้ดินมันชุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขุด ให้ดูหัวนะครับว่า หัวมันจะออกเยอะขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า วันแล้วนะครับ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคนไหนที่รอชมหัวนะครับ รอดูหัวว่าหัวจะออกเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว รอให้ฝนลงก่อนนะครับ ดินมันชุ่ม เดี๋ยวผมจะทำการขุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มี คำแนะนำอะไรนะครับดีๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง จะได้ปฏิบัติต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ